เป็นคนหนึ่งที่ชอบมาเที่ยวทะเลนะ แต่ว่าไม่ชอบว่ายน้ำ คือแดดทะเลมันแรง แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างรักผิวตัวเองด้วย กลัวผิวจะหมองคล้ำ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นสายฝอแต่เราก็ไม่ได้คลั่งผิวสีแทนนะจ๊ะ ฉันดูแลผิวของฉันดีมาโดยตลอดทั้งชีวิต จะให้มาเปลี่ยนแปลงเพราะผู้ชายคนนึงมันไม่ได้จริงๆ ถ้าคุณรักฉัน คุณก็ต้องรักในตัวตนแบบนี้ของฉันนี่แหละ ถึงฉันจะไม่ชอบว่ายน้ำแต่ฉันก็อยู่เป็นกำลังใจให้คุณได้นะ แต่เหมือนว่าพี่ทอมจะถูกใจสิ่งนี้จริงๆ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงยังว่ายน้ำอยู่จ้า ไม่รู้ว่าขาพี่ทอมไปโดนอะไรกัดมา สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นมด เราก็เช็คเช้าเช็คเย็นกลัวว่ามันจะอักเสบ พาลูกเขามาเที่ยวทั้งที แต่จะมาเป็นอะไรที่ไทยไม่ได้นะ ไอเราก็รีบหาหยูกหายามาทาเลย ไม่อยากให้เป็นอะไรไปมากกว่านี้ แล้วเป็นวันหยุดด้วย ไม่อยากให้เป็นภาระของโรงพยาบาล แล้ววันนี้ก็ไปว่ายน้ำด้วยนะ เราก็กังวลมันจะเป็นอะไรเพิ่มไหมเนาะแต่โชคดีที่วันนี้มันดีขึ้นแล้ว ตอนเช้าอ้อมก็ใส่ชุดนี้ พี่ทอมเรียกว่าโอมา ว้ายแรงมาก โอเค ฉันเปลี่ยนชุดก็ได้ ชุดนี้ขยี้ใจพอไหมพ่อหนุ่ม ได้แค่นี้จริง ๆ ชุดมันมีแค่นี้ มาเที่ยวครั้งนี้เนี่ยตั้งใจมากินแล้วก็มานอนโดยเฉพาะ ยูฮูชายหาดสีขาวมันอยู่ตรงไหนนะ ยังไม่ได้ไปเดินกันเลย เมื่อวานลองไลฟ์สดครั้งแรกนะ ช็อต feel มากแม่อยู่ดีๆ สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็หายไปเลยจ้ะ ครั้งหน้าเอาใหม่นะ เข้ามาใหม่นะจ๊ะ ทุกคนขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน ใครบอกว่าคนเยอรมันกินเบียร์ไม่ใส่น้ำแข็ง นี่ไง ตัวอย่างมันมีให้เห็นอยู่ ปกติก็ไม่ใส่จริงๆนั่นแหละ แต่ว่าอยู่ที่ไทยมันร้อน เพิ่นบอกว่ามันเย็นบ่พอฉันเลยต้องใส่น้ำแข็งเข้าไป ร้านอาหารร้านนี้อร่อยจริงจ้ะ ชื่อร้านว่า See Your Seafood สั่งตอนหิวมาดูกันว่าสั่งอะไรไปกันบ้าง ตอนสั่งไม่ได้คิดหรอกนะว่ามันจะกินหมดไหม แล้วดูสิ แต่ละจานนี่ใหญ่มาก แล้วเห็นปลาตัวเมื่อกี้ไหมคะ มันใหญ่นะ แต่ว่าพี่ทอมกินหมดอะเราสองคนก็พยายามรับผิดชอบในสิ่งที่สั่งมา นี่คือ after ได้เท่านี้จริง ๆ อิ่มจนไม่ต้องกินข้าวเย็นกันไปเลยจ้ะ